ทำไมเปิดไฟเหลืองครับเนี่ย
ตอนเล่นเดี๋ยวนี้
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นครับ
อ่ะพี่โบครับผมรับบทตี๋ใหญ่ครับผม
ครับ
กดดันตัวเองอะไรขนาดไหนบ้างครับ
เอาจริงๆไม่กดดันเลยนะ
เออ
เพราะว่าพี่อุ๋ยแล้วก็ทีมก็ดี จริงๆแล้วพอแล้วพอพี่อุ๋ยเขาพี่อุ๋ยเขาโตมากับยุคนั้นพอดีครับ
เออ
เขาก็
เราต้องไปกับยุคนั้น
<laughs> จริงๆเขาโตมายุคแบบ ตอนนั้นเขาเด็กๆ
เออเออเออ
เพราะเพราะเขาบอกว่าความทรงจำเขาอะตอนนี้เขาไปโรงเรียนอะเขาเห็นตำรวจกำลังจับพี่ตี๋ใหญ่อยู่
อ่า
โรงโรงโรงเรียนวัดเขมาตรงนั้นนะครับ
เราจะมาอ่า
ใช่แล้วเขาก็เหมือนแบบบอกให้โดนกลับบ้าน แล้วเขาก็สามารถเล่าความรู้สึกต่างๆ เล่าช่วงเวลากับเพื่อน ได้อย่างได้อย่างอินน่ะ แล้วเราก็เลยเหมือนเข้าใจว่าในยุคนั้นโทรศัพท์มันน้อยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วมันเลยเหมือนต้องเจอกันมากกว่า เขาก็เล่าเล่าเล่าเราก็เลยรู้สึกว่าเออเรามั่นใจครับ
ตอนที่พี่เขาเสนอตัวเลิกขึ้นมาให้เรา ตอนนั้นความรู้สึกของเรามันเป็นยังไง
คือต้องบอกว่าตอนแรกอ่ะที่คุยกันอ่ะ ก็เหมือนที่เขาเล่าอ่ะว่าเขาก็มองตาเราจริงๆ แล้วเขารู้สึกว่าโอเค ลองไปดูบทตีมานะ เสร็จปั๊บก็ก็แยกจากกันไป ก็ถ่ายรูปมาเก็บไว้อะไรเงี้ย แล้วโปก็ไปฟังเรื่องราวของพี่พี่ตีมา ไปฟัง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 แล้วโปว่าเหมือนโปเริ่มเห็นหน้าเขาแล้ว โปเริ่มเห็นภาพเขาแล้ว เห็นบุคลิกท่าทาง เสร็จปั๊บเขาก็ถามแล้วว่าเฮ้ยอโปชอบการแสดงอ่ะอโปลองบทเลิกดูไหม
อ่า
เลิกคือเพื่อนของตี แล้วเขามีวิธีการเล่นต่างๆอ่ะให้โปเล่นมากมาย เพราะตัวละครเนี้ยเขาเขาสร้างขึ้นมา งั้นแปลว่าพอพอมันไม่มีอยู่จริงอ่ะอโปเล่นอะไรหลากหลายอโปอยากลองไหมแต่โปรู้สึกว่าเฮ้ยโปอินกับพี่ตี๋ใหญ่ไปแล้วอ่ะแล้วโปรู้สึกว่าเหมือนโปเริ่มเห็นเขาชัดแล้ว
เออ
แล้วโปรู้สึกว่าโปอยากเล่นตัวพี่ตี๋ใหญ่เลยแหละ อืม
กับความกับความเป็นสุขุมนุ่มสุภาพที่เราต้องแสดงออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตัวเราต้อง ยังไงบ้าง
มันมันเป็นความยากนะ เพราะจริงๆแล้วโปอ่ะเป็น โปว่า โปพูดเก่งกว่าพี่ตี มันเลยเป็นความยากว่าแบบเราเราจะถ่ายทอดจะสื่อสารยังไง ให้ตัวละครอื่นๆ หรือคนในฉากอ่ะ เข้าใจว่าเรากำลังจะทำอะไรจะเดินทางไปไหน แต่พอเราฟังเรื่องราวเขาไปเยอะอะเออมันมันมันเป็นไปได้ที่เขาพูดน้อย เพราะว่าเหมือนคนรอบตัวเขาบอกว่าตัวจริงเขาพูดน้อย แล้วเขาสุภาพ แต่เวลาเขาทำอะไรแล้วเขาทำเลยอ่ะ เออแล้วพอพอมันเหมือนมันเล่นไปเรื่อยพอมันนั่งอ่านชีวประวัติเขาไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่า เฮ้ยโอเค เราเชื่อแล้วว่ามันเป็นงั้นจริง
อินไหม
ๆแล้วเราก็เลยอินพออินเสร็จปั๊บเราก็เลยสร้างบุคลิกท่าทางเขาขึ้นมา
อิน
สร้างองค์ประกอบต่างๆ รวมถึงแว่นสีเหลืองที่ ปราดเปรียวคล่องแคล่วไปได้ทุกที่ใส่เสื้อยีนแล้วก็เป็นกางเกงขาแฟร์หน่อยให้มีความเซ็กซี่แล้วก็หล่อเข็มขัดขึ้นมาใหม่ให้มันเส้นเล็ก
เออ
ที่ทุกอย่างมันต้องแบบ มันไม่ใช่ของหาง่ายอ่ะเพื่อบ่งบอกตัวละครเขาตั้งแต่คนแรกเห็นว่า อันเนี้ยคือตี๋ใหญ่ที่คล่องแคล่วปราดเปรียว
ใช่
แล้วก็มีความเซ็กซี่ แล้วผมรู้สึกว่า อันนี้คือตี๋ใหญ่ในยุค สองพันยี่สิบห้า เพราะว่าพอมัน on ใน Netflix อะครับ on วันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศอะแปลว่าหลายๆ หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกอะหรือหลายเมืองอะเขาก็ไม่ได้รู้จักว่าตี๋ใหญ่คือใคร
เราจับภาพ เออ
เขารู้แค่ว่าตำรวจจับโจร
เออ
งั้นเราจะสร้าง character ของโจรเนี่ย ในยุคนี้มาเป็นยังไง ที่แบบเห็นปั๊บแล้วเข้าใจเลยเขาบุคลิกท่าทางเป็นไง แล้วคนก็ยังดูต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
character นี้กับ costume ตัวโปเองก็มีส่วนร่วมในการดีไซน์มันขึ้นมา
ใช่ คือโปก็เหมือนแบบกราบของพี่อุ๋ยแล้วแบบโปแบบชอบเสื้อผ้าแต่เด็ก
อยากแบบนี้
โปแบบว่าเปิดตู้เสื้อผ้าพ่อแม่แล้วเอามาลองตั้งแต่เด็กโป happy มากโป แล้วโปก็อินในยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ มาก โปขอร่วมทำได้ไหม เขาว่าโอเค จอย เปิดโอกาส โปก็แบบศึกษาเต็มที่ก็โชคดีไปหารุ่นพี่ ที่เขาแบบเก็บเสื้อผ้าเก่าๆอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็เอา pattern มาแล้วแบบ เฮ้ย แบบไหนวะ ที่มันเป็นตัวละครพี่ตี๋ใหญ่ที่สุด แล้วเอามาใส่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 โอเค อันนี้แหละ แล้วก็แล้วก็มีทีมงานมาช่วยอะไรเงี้ย ก็หาเสื้อผ้า แล้วช่วงนั้นมันเป็นมันย่างที่มันเป็นช่วงสงกรานต์
เออ
การไปหาเสื้อผ้ามือสองตามตลาดมือสองอ่ะ คือมันปิดหมดเลยไงแล้ว
ณตอนนั้นน่ะเหรอ
ใช่ แล้วโรงงานก็ปิด คือเสื้อยีนที่ใส่ในเรื่องอ่ะ
เออ
ได้ก่อนวันถ่ายหนึ่งคืน
โอ้
ลงเข้าโรงฟอกนี่นั่นน่ะแบบโหต้องไปขอร้องกันแบบเป็นเรื่องใหญ่มาก
เออเออ
แล้วก็ทุกอย่างอ่ะรวมถึงแว่น พอเสร็จปั๊บพอเดินเข้าฉากอ่ะเราก็รู้สึกว่าโอเคนี่แหละคือพี่ตี๋ใหญ่
กลับมาแน่ยีนวินเทจ แฟชั่นนี้
ครับ ขา flare ความเซ็กซี่ งั้นช่วงนี้เวลาโปไปงานที่ไหนโปก็จะแต่งตัวอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ให้ปลดกระดุมหน่อย ให้เขามีความมีความ masculine มีมีความแมน มีความเซ็กซี่หน่อย
อ่ะแล้วกับงานตอนนี้ครับผม งานงานนอกประเทศของเราเป็นยังไงบ้าง
อ่าก็สนุกสนานครับนี่นี่เพิ่งกลับมาจากงาน Johnnie Walker
เออ คุณกับ เออเออเออ
อโปโตแล้วครับอโปดื่มเหล้าแล้ว
เออ
<laughs> ดื่มเหล้านอกประเทศนะ
เออ
วงเล็บที่สิงคโปร์ที่สิงคโปร์
เออเออเออ เป็นไงครับความตื่นเต้นกับเขาเรียกก้าวกับก้าวของการออกไปทำงานนอกประเทศของเรา
<laughs>
มันเติบโตขึ้นงานงานที่มันโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยของเราเป็นยังไงบ้าง
โปว่ามันก็เหมาะสมกับวัยนะครับ คือเหมือนพอโปเหมือนพอโปเข้าเลขสามแล้วอะ โปก็ คือวิธีการใช้ชีวิตคือโปโปโปเป็นคนแบบ ชอบความสดใสชอบความสนุก แล้วโปเลยรู้สึกว่าการที่เราใช้ชีวิตอย่างสนุกและสดใสอะ
เออ อืม
เชื่อว่ามันก็ให้พลังใจกับคนว่าเฮ้ยการขึ้นเลขสามมันไม่ได้แปลว่า อยู่ต้องแบบแก่แล้วยังสามารถสดใสกับชีวิตได้อยู่
เออ
ยังแบบยังพร้อมเฮฮายังเต็มที่กับชีวิตได้อยู่อะไรเงี้ย
เพิ่งจะครึ่งเพิ่งจะเรียกวัยรุ่นตอนตอนต้น
วัยรุ่นตอนต้นวัยรุ่นตอนต้นเออวัยรุ่นตอนต้นเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะวัยรุ่นตอนต้น
เออ เออเออเออวัยรุ่นตอนต้นอะไรก็งานที่ไปถ่ายไว้ ออนแล้วด้วย
งานที่ไปถ่ายไว้ก็ก็ก็ on แล้วก็มีอืมชาย The Series แล้ว on แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจร on แล้ว
เออรายรายการรายการ
รายการที่ไปโปรโมทอ๋อรายรายการเอ่ออะไรนะ
ถ่ายเยอะถ่ายถ่ายเยอะถ่ายเยอะถ่ายเยอะ
อ๋อที่ไปนิวซีแลนด์อะไรนะ
เออ
อ๋อโอเค What a Trip ก็ไปถ่ายกับเอ่อพี่พี่เฉินปอลิงแล้วก็เยลโล่นะฮะเขาเป็นคนเป็นคนไทเปก็
What a trip
คือมันน่ารักนะ
เออเออเออ
เรารู้สึกว่าคือคือคืออย่างผมไม่ได้คล่องภาษาขนาดนั้น
อืม
แล้วเขาก็แบบอ่าพูดได้บ้างไม่ได้บ้างเงี้ยมันรู้สึกว่า แปลว่าความจริงใจอ่ะมันสามารถเชื่อมถึงกันได้ โดยที่แบบเราอาจจะไม่ได้ต้องพูดภาษาเดียวกันได้ แต่เราใช้ความจริงใจเนี่ยในความในความน่ารักเนี่ยสื่อสารกัน
สื่อสารกันเออ ได้อะไรใหม่ๆกลับมาบ้าง
ก็ได้เห็นได้เห็นแกะนิวซีแลนด์ครับ ได้กินแซลมอนนิวซีแลนด์อร่อยมาก
เออ
แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆว่าเออจริง ๆ แล้วอ่ะความความตั้งใจอ่ะมันเป็น universal ที่ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนบนโลกอ่ะเราใช้ความตั้งใจใช้ความน่ารักใช้ความนอบน้อมเนี่ยทำงานไปจอยกับคนได้ทั้งโลกจริงๆ
เออ
เอออย่างล่าสุดเจอพี่ลีดงมุก
อ่ะ
น่ารักมากเขาเป็นคนที่เขาเป็นคนที่สุภาพแล้วก็แบบถ่อมตัวมาก
จอยด้วย
แล้วเป็นคนแบบง่ายๆ สบายๆ เราเรารู้สึกว่าน่าเอาแบบอย่างเจ๋ง
เป็นไงบ้างกันนะตอนนี้คือเขาเรียกว่าแฟนอินเตอร์ของเราก็มากขึ้นจากที่งานของเรามันออกไป
จริง ๆ ก็ดีใจนะครับ
จากจากเยอะอยู่แล้วอะนะ
ครับโอ้ขอบขอบคุณมากๆครับ จริง ๆ ดีใจมากที่หลายคนเขาได้เขาได้รู้จักเรา แล้วเขาก็ได้เห็นว่าเราเป็นคนไทย คือโปคือโปรักความเป็นไทยมากอะแล้วพอเขาเหมือนพอติดตามก็ได้เห็นความเป็นไทยที่มากขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็ดีใจอยากให้คนได้รู้จักวัฒนธรรม
เออ
ได้เห็นความสวยงาม ได้เห็นความน่ารักของคนไทยมากขึ้นไปเรื่อยๆครับ ว่าคนไทยก็ก็น่ารักอะแล้วก็เก่งด้วย
อ่ะปิดท้ายแฟนคอนสิบห้านี้ครับผม
โอ้แฟนคอน สิบห้า นี้ รับรองว่าในช่วงตอนต่างๆ
เออ
ที่ยังไม่เคยเห็นก็ได้เห็นในคอนนี้หรือว่าอะไรใหม่ๆ
เออ
ก็ก็ได้ดูในคอนนี้
เช่น
เช่น
เต้นแล้ว
ธัน ธันวา <laughs> ธันวาติงขอโทษ
เออ
<laughs> เออ แล้วก็ก็ก็จะมีร้องเพลงก็ก็เดี๋ยว เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไปดูกันว่าความสดใสความมันที่อยู่ในในในแฟนคอนเป็นไงบ้าง
เออ
คือเราเดินทางไปหลายที่มาก จริงๆก็มีที่ออกมาแล้วคือฉงชิ่งใช่ไหม ไปที่ฉงชิ่งแล้วก็ไปมาเก๊า
มาเก๊าเออ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าก็จะไปที่ไหนนะ บราซิล ไปบราซิลไปต่างๆนี่ครับ ก็รอติดตามกันครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเฮ้ยแต่ที่สำคัญตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจร
เอ้ยอย่าลืมเออ
สิบสาม พฤศจิกายนนี้บ่ายสองดูพร้อมกันแล้วก็แฮชแท็กว่า ตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรหรือว่าตี๋ใหญ่ born to be bad TeeYaiBornToBeBad
เออ
on มากกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกชูจุง
เออ โอเคอันอินเสิร์ตจ้า